สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ Zane Balcony House ระนองนะครับ จริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆ YouTube ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปรีวิวห้องโรงแรมนะครับ ที่ผมเคยลงไว้หลายๆที่นะครับ ก็อีกที่นี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสมาพักที่ระนองนะครับ แค่คืนหนึ่งนะครับ ก็ได้มาพักที่โรงแรมที่นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับว่า ในภายในห้องนะครับ มีอะไรบ้างนะอันนี้ผมอยู่ห้อง ห้องเบอร์สองนะครับ ซึ่งเบอร์สองเองก็ นอนได้สองสองคนเหมือนกันนะฮะนี่ อ่ะนี่สภาพห้อง นี่ มา เปิดประตูห้องมาเป็นแบบนี้ครับนี่เปิดประตูห้องมาเป็นแบบนี้อ่าเปิดประตูห้องมาแล้วก็จะเจอกับ กระจก อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเองก็จะเป็นที่ วาง แขวนเสื้อผ้านะครับ มีอยู่สามอันนะครับ ที่แขวนเสื้อผ้ามีสามอัน มีไม้แขวนให้ คือเข้าห้องมา ที่นี่เขา เปิดแอร์รอไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะฮะดู อันนี้อันนี้ก็หอมเหมือนกันนะครับอืม นะแล้วก็ มีทิชชู่ให้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเป่าผมให้นะครับ อืมนะฮะ แล้วก็มีปงมีป้ายนะมีตู้เย็นนะครับมาดูตู้เย็นบ้าง ตู้เย็นมีน้ำให้สองขวด นะครับ แล้วก็ มีแก้วมานะครับ มี amenity มาให้นะครับ อืมโอเค อันนี้คือฝั่งที่เป็นโซน ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ประตู อันนี้ประตูที่นี่นะครับ เป็นประตู digital door lock นะแบบนี้เลย นะครับ อืมแล้วก็มีคีย์การ์ดมาให้นะฮะเขาเสียบให้ได้อยู่แล้ว มี โคมไฟนะครับโคมไฟนี้เป็นแนว เป็นแนวแบบ antique นะ antique มันจะเป็นลายแบบ antique antique หน่อยนะดูครับ อ่าผมชอบมากเลย สวยดีนะครับเนี่ยแล้วก็ ลายโต๊ะตรงนี้นะครับ ก็เป็น paint นะครับ paint paint ลายโต๊ะ ที่นี่มี Wi-Fi ให้ปกตินะครับแล้วก็มีต้นไม้ ให้ดูนะครับ ดูเล่นนะครับ ดอกไม้นี้นะครับ ถามว่ากินได้ไหมนะครับ กินไม่ได้นะครับ <laughs> นะมีตู้โต๊ะนะฮะพื้นที่นี่นะครับ พื้นที่นี่ เป็นพื้นไม้ เป็นพื้นไม้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็นี้เป็นเตียง เดี๋ยวมาดูกันว่าเตียง จะนิ่มไหมนะครับดูครับ โอ้ย นิ่ม แอร์ลงเย็นพอดีเลย โอ้ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นขื่อไม้ ให้เราเหมือนเราแบบมา มาพักที่บ้านย่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ บ้านผู้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยครับ อารมณ์แบบ antique หน่อยนะ ตรงห้องนอนตรงนี้นะครับ ก็จะมีทีวี สามารถดูทีวีได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากดูทีวี ก็มีวิวให้ดูนี่ดูวิวได้ ดูวิวได้ เปิดเข้าไปดูดิว่ามียังไงบ้าง อ่าเออเปิดยังไงวะ อ๋อกดนี้ก่อน อืม โอเค โอ้ ผลักเป็นบานเลื่อนนะผลักเป็นบานเป็นบานเป็นบานพับ แล้วก็เจอตรงนี้มาเจอ อ๋อมีที่พัก นั่งตรงนี้ได้ อ้ายสบายใจ แต่วันนี้ข้างนอกร้อนมากนะครับ ก็จะชนกับอีกห้องหนึ่งห้องนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ สวนอยู่ <sighs> สูดอากาศนะครับ เออ เข้าไปดูต่อ ต้องปิดล็อกด้วย โอเค อืมนี่ ที่วางเสื้อผ้าตรงนี้นี่มีเสาวางเสื้อผ้าด้วย แล้วมีถังขยะให้ปุ๊บดูขยะดูนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีนี่น่าจะเป็นน้ำหอมนะ อืม ใช่น่าใช่น้ำหอม อืม ตั้งไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ห้องน้ำไปดูห้องน้ำกัน นี่ นี่ ห้องน้ำตรงนี้ก็ ใช้กระเบื้องนะครับ น่าจะเป็นกระเบื้องล้านนานะครับ กระเบื้องล้านนา แล้วก็อ่าง ก็จะเป็นอ่างเพนนะครับนี่ก๊อกน้ำนี่ อาจจะเป็นลาย ไม้ไผ่นิดนึงมีน้ำไหลออกมา น้ำเย็น ใช้ได้อยู่นะครับนี่ กระจกนะครับ โคกนะครับปกติมีที่ฉีดชำระให้นะครับ แล้วก็มาดูโซนอาบน้ำ โซนน้ำนี้เป็น rain shower นะครับเห็นไหม rain shower นี่ rain shower นะครับมีน้ำอุ่นด้วย แล้วก็แชมพู เจลอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อาคารตัวบ้านนะครับก็จะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งใหม่นะครับ มีการซ่อมบำรุงอยู่ สม่ำเสมอนะครับทำให้ยังดูใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ด้วยตัวรูปแบบบ้านนะครับ เป็นบ้านโบราณนะครับ แล้วก็เอามาดัดแปลงมาเป็นโรงแรมขนาดย่อมๆนะครับ ตกแต่งด้วยสไตล์บูติกโบราณเลยนะครับ ก็จะเน้นแนวดอกไม้ ผสมผสานกับความสดชื่นของสีพาสเทลนะครับ ทำให้ตัวห้องเนี่ยครับ ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ใช้สี earth tone ตัดสีกันระหว่างพื้นกับเคาน์เตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่ากระเบื้องเคาน์เตอร์เองนะครับ ก็มีการใช้กระเบื้องล้านนานะครับ แล้วก็มีการเอาลวดลายของดอกไม้มาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ การใช้สี earth tone นะครับ มันจะทำให้ห้องน้ำดูสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่พื้นที่แคบๆ ก็จะดูมีพื้นที่ดูมีมิติที่มองเห็นเข้าไปเลยครับ สภาพโดยรวมที่นี่นะครับ ก็ถือว่า เอ่อ เข้ามาประทับใจแรกเลยเข้ามาก็แอร์เย็นฉ่ำนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ห้องก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ กระทัดรัดดีนะครับ ผมว่าก็เหมาะแล้วนะครับ ที่มาอยู่หนึ่งวันนะฮะ หรือว่าจะมาอยู่สองวันก็ได้นะครับ หรือว่าจะอยู่นานๆเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า สไตล์ที่นี่จะเป็นสไตล์แบบเป็น antique นะครับ จะเห็นได้ว่าหมอนเหมือนเนี่ยมันก็จะมี paint ลายดอกมงดอกไม้นะครับ นี่ ลายดอกไม้ แล้วหัวเตียงก็เป็นลายดอกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกโต๊ะต่างๆก็เป็นลายดอกไม้นะครับ มีผ้าเช็ดตัว อ่า มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวลองดูข้างในก่อน อ่ะ โอเค เราไปดูข้างนอกกันว่ามีอะไรบ้าง พี่ครับ ปกติมันล็อกยังไงอะครับพี่
คือล็อกอัตโนมัติเลยค่ะ ใช้คีย์การ์ดแตะนะคะ
อ๋อ
เวลาออกจากห้องใช่ค่ะ
ต้องเอาคีย์การ์ดออกมาด้วย
ใช่
อ๋อ โอเค อ่า ได้ครับ บริเวณชั้นล่างนะครับ ก็จะแบ่งห้องออกเป็นทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่ ในการใช้สอยร่วมกันนะครับ ก็คือโถงบริเวณอาหารนั่นเองนะครับ ตื่นเช้ามาก็มาทานอาหารบริเวณที่รับรองแขกได้เลยนะครับ ส่วนหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นชานรับแขกครับผม แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับ คอยรับบริการลูกค้าตลอดระยะเวลาที่เข้าพักเลยนะครับ ผมใช้ชีวิตที่นี่นะครับแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองครับเหมือนได้กลับมาสู่บ้านของญาติผู้ใหญ่เลยครับ บรรยากาศนี้อบอวลไปด้วยความสุขตลอดเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเทอร์เรสนะครับ แล้วก็มีระเบียงนั่งนะครับ มีพี่เขาบอกว่าไปชั้นสองได้นะไปดูชั้นสองกัน ขึ้นมาชั้นสองกันแล้วครับเห็นบันไดนี่คือ บันไดแบบนี้เราไม่ได้เห็นนานแล้วนะ เราไม่เห็นบันไดแบบนี้นานแล้วนะครับ ชั้นสองข้างบนก็จะมี อ๋อมีห้องพัก นี่ห้องพักนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำ ห้องน้ำ อืม ห้องพักสามห้องหนึ่งสองสาม สามห้องแล้วก็มี บริเวณที่นั่งตรงนี้นะครับโอ้โห คือเห็นตรงนี้แล้ว antique จริงๆนะครับ antique แล้วมีบริเวณที่เป็น ระเบียง มี ดอกไม้เฟื่องฟ้า อืมตอนนี้เป็นบ้านคนนะครับ อันนั้นก็เป็นบ้านคนเหมือนกันครับ อ๋อ โอ้ ลายนี้ลายฉลุนะฮะลายฉลุนี่คือ ศิลปะสมัยนานมากแล้วนะอืม แล้วยังเก็บแบบนี้อยู่นะฮะ เออผมว่าจริงๆโครงสร้างเดิมเนี่ยเป็นบ้านเก่าที่แบบ ถ้าของของเดิมน่าจะสวยมากเลยนะเออแล้วก็ก็มาดัดแปลงมาเป็นโรงแรมนะครับ อ่าดูครับ เราได้เห็นฝ้าโบราณนะครับแล้วก็รวมไปถึง พื้นที่กุผนังทั้งภายนอกชานนะครับ และ ตรงบริเวณกาบบัวของ เชิงหลังคานะครับก็ทำให้คิดย้อนไปถึงวันวานสมัยเรายังเด็กๆอยู่เลยนะครับ เรามาสังเกตเห็นวงกบประตูไม้เนี่ยนะประประตูไอ้หน้าต่างไม้แบบเนี้ยมันเป็นหน้าต่างไม้โบราณนะคือมันใช้วิธีการแบบผลักผลักออกเข้ามานะครับ เออแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆเป็นไม้ระแนงนะครับอืมแล้วก็ข้างบนก็จะมีช่องแสงเป็นช่องแสงนะ ให้เพื่อให้แสงเข้าผ่านมาในห้องได้นะครับ อืมคือ เป็นศิลปะสมัยก่อนนะครับในแถบนี้ที่ส่วนใหญ่ก็จะใช้นิยมใช้กันนะครับอืม เฟอร์นิเจอร์โบราณแบบนี้นะครับหาดูได้ยากมากเลยนะครับ แต่การที่เราได้มาเห็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ได้มาย้อนรำลึก วันวานสมัยก่อน ส่วนพื้นที่ข้างบนนะครับก็แบ่งเป็นห้องพัก ซอยย่อยๆนะครับ แล้วเรามาจบท้ายด้วยบริเวณพื้นที่บันไดลงข้างล่างนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นไม้ที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Zane Balcony House ระนองนะครับใครสนใจมาพักได้เลยนะครับ